สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง โอมูเล็ต Channel นะฮะ วันนี้ก็มากับ รุ่น รุ่นเจ้าสัวแสนล้านนะครับ อ่า เห็นยันนี้ก็ไม่พ้นยัน อ่า ยันของอากงเซียนแปะโง่กิมโคยนะฮะ ยันฟ้าประทานพรนั่นเองนะฮะ นะครับ รุ่นนี้ออกวัดสันเจ้านะครับ ปทุมธานีนะครับ นะครับ เซียนแปะโรงสีนะครับ อาจารย์โง่กิมโคยนะฮะ เรามาดูกันนะครับ มีสามเหรียญนะฮะ ก็ ลุ้นกันไปว่ามีอะไร เจ้าสัวแสนล้านนะครับ เซียนแปะโรงสีอ่ะออกวัดสันเจ้านะ มีใบรายการชัดเจน ก็โอ้โห รายการที่ สี่สิบเก้า นะครับ เนื้อบรอนซ์กระไหลเงินลงยาสีฟ้านะครับ จัดสร้างแค่ เก้าสิบเก้า เหรียญเองนะ หมายเลขโค้ดของเหรียญนี้ ห้าสิบหก โอ้โห สีฟ้า ฉ่ำฉ่ำ ฉ่ำมาก <laughs> โอ้ เลขโค้ดอยู่นี่ครับ ห้าสิบหก ใครเกิดวันศุกร์นะฮะ โอ้โห สวยเลย โอ้เหรียญสองชั้นด้วยนะฮะ อือหือ อื้อหือ ตาเป็นลูกแก้วเลยนะฮะ เหรียญมีชีวิตนะฮะ กงเซียนแปะนะฮะ งงโง่กิมเคยนะครับ ใครได้เคยกราบไหว้ท่านก็จะรู้บารมีจริงๆนะว่า <laughs> ของแท้นะครับ <laughs> ขออะไรก็ได้นะฮะ สำเร็จแน่นอนนะครับ ต่อมาครับ โอ้โห เดี๋ยว เหรียญนี้นะครับ รายการที่ สี่สิบ เนื้อบรอนซ์ไทเทเนียม องค์แบ็กบูโรเดียม จัดสร้าง เก้าสิบเก้า เหมือนกันนะฮะ หมายเลขโค้ด สามสิบเจ็ด อ๋อ รุ่นนี้สร้างน้อยนะครับ น่าจะสร้างแค่ เก้าสิบเก้า ลังนะ อันนี้เป็นคนละพิมพ์กับตะกี้เนี่ย เนี่ย โอ้เป็นพิมพ์ พิมพ์มัง มังกรนะครับ พิมพ์มังกรเลื้อยนะฮะ มังกรหรือพญานาคเนี่ย มังกรนะ มังกรคู่นะฮะ โอ้โห สีไทย ไทเทเนียม ใส่เสื้อตัวโปรดนะฮะ เสื้อสีน้ำเงินนะครับ องค์แบ็ค อ๋อ ตรงนี้องค์ องค์ องค์ ตัวองค์เป็นแบล็คนะครับ ส่วนหน้าเป็นบลูโรเดียม ผิวลุ้ง นะฮะ เลขโค้ด สามสิบเจ็ด วัยรุ่นชอบนะ <laughs> ต่อมานะครับเหรียญ มีสามเหรียญนะรุ่นนี้ผมได้มาสามเหรียญ โอ้โหมา เนื้อบรอนซ์บูโรเดียมนะฮะ บูโรเดียมโรเดียมองค์เงิน บูโรเดียมจัดสร้างเก้าสิบเก้าเลขโค้ดสิบเก้าเอ้ยสิบ เก้าสิบสามนะฮะ อื้อหือ นี่ก็ โอ้ไทเทเลยนะ จะเป็นพิมพ์เดียวกับอันนี้นะฮะ เลขโค้ดเก้าสิบสาม นะฮะ ขอขอบคุณมากเลยนะครับที่ทุกท่าน สละเวลามาดูนะครับ ใครสนใจ เหรียญไหนก็ติดต่อได้เลยนะครับทางใต้คลิปนะมีช่องทางการติดต่ออยู่นะครับหรือในคลิปเก่าๆนะก็ลองย้อนกันไปดูได้นะว่า มีอะไรบ้างก็ยังอยู่หลายรายการนะ ผมส่วนมากผมจะใช้ซีลเดิมนะเพราะว่าไม่อยากให้พระสัมผัสอากาศมากเท่าไหร่ เพราะเดี๋ยวจะ เปลี่ยนสีเนาะ ก็พยายามเก็บพระให้ซีลเดิม มากที่สุดและไม่อยากสัมผัสผิวนะฮะ ก็จะเห็นอยู่ในซองนะแต่ก็สวยนะฮะ <laughs> อืมยันฟ้าประทานพรนะครับ อ่ะใครสนใจเหรียญไหนก็ ทักมากันได้นะครับ ตามนี้นะฮะรุ่นนี้ก็มีสาม นะครับ ขอบคุณมากเลยครับที่ติดตามกันนะฮะฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง โอมูเล็ต Channel ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับ